สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Digital Today กับผมปองขวัญดอกกระโดน
Digital Today ผมสมยศนามพุทธา
<laughs> สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แม่เจอกันไม่ได้ไหว้หลายครั้งเลยต
ครั้บ
องบอกคุณผู้ชมครับการไหว้การสวัสดีต้องบอกว่านี่แหละครับ
เป็นวัฒนธรรม
ของคนไทยเรา
ของส่งความสุข
เจอกันต้องไหว้กันถูกไหมครับอย่างพี่เนี่ยโตกว่าผมแก่กว่าผมอายุเยอะกว่าผมพี่ก็ต้องไหว้ผม
ใช่ครับ ครับ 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 เจอแล้วก็ไหว้ก่อนสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรน้อง <laughs> ผิดผู้โทษทีพี่นี่จะลงนรกแล้วผมต้องบอกว่าคือการแบบนับถือกันอย่างพี่รุ่นพี่ก็นับถือกันไป
ครับ อือฮึ ครับ
เช่นเดียวกันครับบริษัทส่งความสุขของเรานะครับเจอหน้าลูกค้าก็ต้องสวัสดีค่ะส่งความสุขไหมคะรับอะไรเลยจ้า
ใช่
รับอะไรครับ
รับกล่อง
แหมผมกลัวจริงๆพนักงานผมเนี่ยกลัวจริงๆเลยพนักงานส่งความสุขผมกลัวมากเลยลูกค้าจะออกประตูมาเลยนะโทษนะคะรับ
กลัวอะไร ครับ
Slurpee เพิ่มไหมคะ <laughs> ซาเปาสองลูกไหมคะตอนนี้มีของแถมฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่เขาต้องบอกว่าลูกค้าของเรา
ครับ
มารับกล่องกันแล้วหรือยัง
ใช่
ต้องบอก
วันนี้คุณรับกล่องไปแล้วหรือยังนะครับ
ก็อย่างที่เคยบอกครับง่ายๆเลยเนื่องจากว่าการรับกล่องถ้าอยากสะดวกสบายมาเร็วกลับเร็วต้องทำไงครับ
โทรศัพท์เข้ามาเพื่อนัดหมายนะครับ เช็คแล้วเจ้าหน้าที่เราจะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมนัดวันนะครับในการทำงานให้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือตึกนะครับ
ครับผม
วันนี้เราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
คุณพร้อมหรือยัง
ครับผมถ้าท่านอย่างเบอร์เดิมของบริษัทส่งความสุขก็
นะครับ อ่าฮะ
02
7592588
call center ครับน่ารักน่ารักเสียงสวยๆนะครับ
ใช่
ยินดีบริการอยู่แล้วนะครับ
เมื่อคืนนี้ผมดูทีวีดิจิตอลนะครับดร.นทีเข้ามาพูดอีกแล้วนะครับมาพูดถึงเรื่องจะพาประชาชนคนไทยเนี่ยเข้าสู่ยุคดิจิตอล
เรื่องอะไรเอ่ย
นะครับก็เขาบอกว่าเดี๋ยวตั้งแต่ปลายปีเนี่ยจะมีการประมูลช่องทีวีสาธารณะทั้งหมดนะครับ12 ช่อง 24 ช่องแบ่งออกเป็นนะครับทีวีสาธารณะโดยเพื่อธุรกิจกับสาธารณะโดยตรง
อ๋อ
กำลังมีการเปิดประมูลแล้วนะครับประมาณปลายปีนี้แล้วจะเริ่มออกอากาศได้นะครับประมาณสิ้นปี แต่นะครับผมมีแต่นิดนึง
แต่อะไรคุณสมยศ
ถามหน่อยสิ
ก็แต่ผมก็กำลังมองว่าแต่อะไรมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง
การเข้าสู่ระบบดิจิตอลตามที่เราเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับมีหลายวิธีวิธีที่หนึ่งนะครับเข้าตามกสทช.คือเสาอากาศ
ครับผม สโอกาสทั่วๆไปนี่แหละ
เสาอากาศทั่วไปก็คือเผยแพร่ออกไปตามคลื่นใครที่มีเสาก็เอากล่องมาต่อได้นะครับซึ่งตรงนั้นต้องรออีก2 ปี
โอ้โหอีกนานอ่ะตอนนี้อีกนานเลย
อีก 2ปีนะครับถึงจะมีการครอบคลุมพื้นที่
ครับผม
ลูกค้าไม่ต้องรอนะครับวันนี้เข้าสู่ยุคดิจิตอลกับส่งความสุขได้แล้วด้วยกล่องดิจิตอลของเรานะครับด้วยคุณภาพมากมายตามที่เคยเล่าสู่กันฟังแล้วไม่ว่าจะเป็นหนังนะครับการ์ตูนสารคดี
พร้อมแล้ว ฟุตบอลเด้
ฟุตบอลนะครับฟุตบ่อลนะครับ
แน เพิ่นผมเป็นนักเตะด้วย ชอบเล่นกีฬา
จริงว่าอยู่ทีมไหน
ใครครับ
คุณ
จริงๆผมอยู่ลิเวอร์พูล
อยู่ลิเวอร์พูลไหนครับ
ก่อนลิเวอร์พูลนะครับพี่ก็ทีม
เหรอครับไปเก็บบอลหรือทำอะไรครับ
อะโถไปเก็บบอลขอได้ดูฟุตบอลดีกว่าผมชอบตั้งแต่รุ่นจอนบาร์แล้ว
นึกว่าจอแบน
ไม่มีจอแบนจอแบนผมไม่ชอบจอแบนผมชอบจอแบบไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าไม่พูดมันจะน่าเกลียดไปนะครับต้องบอกว่าฟุตบอลเนี่ยผมเล่นทุกวัน
ครับ
ถ้าวันไหนผมไม่เล่นผมก็จะโทรไปแทง การพนันไม่ดีครับไม่ดีต้องบอกไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีการพนันเป็นสิ่งไม่ดี
นะครับ และนะครับฟุตบอลที่จะเปิดตัวเนี่ยในวันที่ 17 สิงหา 2556 เอาคู่แรกดีกว่า
มีทีมอะไรบ้างครับ อ่ะคู่แรก
ที่เพิ่งจะมาเมืองไทย
ครับ
สดสดร้อนๆเลย
เย็นก็มีการเตะกันไปแล้วด้วยนะครับ
ครับผมก็เป็นเชลซีพบกับทีมฮัน
โอ้โห
ที่ทีมฮันทีมนี้เขาเป็นทีมน้องใหม่ด้วย
ทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพ
ครับผม
ไม่ได้จับฉลากขึ้นมานะครับมาด้วยบุญกุศลที่แรงกล้าคืออยู่ใน top 10 1 ใน 2
ก็คือเขาก็มีฝีมือพอแต่เขาไม่มีขนาดนี้ก็คงไม่มาขนาดนี้หรอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วคู่ที่ 2 นี่ครับทีมผมเอง
คู่ที่ 2
พี่น้องครับเจอหลาดอยู่ไหมเอ่ย
หงปีกหัก
แฮะเห็นไหมถ้าพูดงี้พี่ตบกระบาลผมเลยดีกว่าพี่ไม่เกียร์ไม่
หง โอเคอะไรใช่ไหมมา
<laughs> ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลแข่งกับใคร
ทานกับสโต๊ก
สโต๊กซิตี้
เอามาเดี๋ยวมาถ้าใครสนใจว่าคู่นี้ผมต่อให้เลยผมเอาลิเวอร์พูลลูกหนึ่ง
ผมเอา2 ลูก
สองลูกนี่คืออะไรของลิเวอร์พูลของเราสองคน
ใช่ใช่
ลิเวอร์พูลเจอกับสโต๊กนี่ก็น่าดูเลยครับ
ครับ ครับ คู่ต่อไป
คู่ต่อไประหว่าง
สำหรับคู่นี้เป็นคู่แมนซิตี้ที่เราเคยบอกไปแล้วว่าสำหรับลูกค้าเราก็สามารถดูสดๆได้ด้วยการชำระเพียง
350 บาทเท่านั้น
ก็ได้ดูคู่นี้จะไปแข่งกับใครก็ได้ดูครั้งนี้ไปแข่งกับ
แมนซิตี้เจอกับนิวคาสเซิลและคู่ต่อไปบอกคู่นี้ก็ผมว่ามีใครหลายๆคู่
โอ้ ผมนี่เป็นแฟนเขาเลยนะครับ
ที่จับตาเดวิดมอยอยู่นะครับเพราะมาเมืองไทยแล้วผลงาน
แมนยู ผมเห็น character เขาแล้วผมคิดว่าผมอาจจะเปลี่ยนทีมนะครับเพื่อจะไปอยู่ของโซเซ่มูรินโญ่แล้วเนื่องจาก character ของมอยนี้เขาไม่ฮึกเหิม
อะไรไม่รู้พอลูกออกขยับสิ ไม่โอเคผมว่าแมนยูไม่โอเคต้องลิเวอร์พูลเท่านั้น
ใช่ใช่
แน่จริงเจอแมนยูว่าล่ะแมนยูลิเวอร์พูล
คือแมนยูนี่จะเจอกับทีมสวอนซีนะครับไปเยือนสวอนซีนะครับ
ครับผม แล้วอีกหนึ่งคู่และคู่ที่น่าสนใจเหมือนกันครับ
เจ้าปืนใหญ่
ปืนใหญ่อาร์เซนอล
อาร์เซนแวงเกอร์
พบกับแอสตันวิลล่า
ครับไม่ธรรมดาในการเปิดตัววันที่
แหม
17 นี้วันนี้เราพร้อมแล้วคุณพร้อมแล้วหรือยังสำหรับลูกค้าของเรานะครับ
ต้องบอกว่าเดิมของบอลพรีเมียร์ลีกมีทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยเดิมๆมันมีทั้งหมดแค่17ทีม
ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่ามี3ทีมที่ว่าขึ้นมาในฤดูกาลที่ผ่านมา
ก็เรียกว่าเอาทีมระดับอีกแชมเปี้ยนชิพนี่ขึ้นมานะครับเพื่อสร้างสีสันนะครับ
อ๋อ ทีมแรกเป็นทีมอะไรเอ่ยขึ้นมาเนี่ย
ทีมแรกนี่คือคาร์ดิ
คาร์ดิฟ
ฟซิตี้
ครับผม
นะครับ
ทีมที่ 2ฮันซิตี้
ฮันซิตี้ ครับ
และทีมที่ 3
ทีมที่ 3นี่ต้องไปเพย์ออฟนะครับทีมนี้เคยอยู่แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วด้วยนะก็คือ
คริสตัลพาเลซแม่
คริสตัลพาเลซเจ้ายุงทองเรานี่เอง
นะครับต้องบอกว่า
นะครับ
หลายคู่เลยต
ถูกต้องครับเลือกชมกันก็เรียกให้ถูกคู่ถูกใจอยากดูแบบคู่เดียวก็ต้อง350อยากดูแบบเต็มทุกคู่ก็ต้อง899แน่
้องบอกว่า ท่าน ครับ
เห็นไหม
แล้วแต่ท่านสะดวกเลยครับเพราะว่า
แล้วแต่ท่านนะครับ
ผมว่าเมืองไทยแล้วก็สมาชิกของส่งความสุขก็ดีนะครับผมว่า
ครับ
หลายๆท่านก็เป็นแฟนคลับของทางแมนซิตี้อยู่แล้ว
มาถึงบอลแล้วจะไม่พูดถึงลูกค้าสำหรับร้านค้าก็ไม่ได้
เพราะว่าเนื่องจากว่าทั่วๆไปมันมีคล้ายๆว่ามีพาณิชย์อยู่
คือ 899เนี่ยสำหรับบ้านพักอาศัยเขาก็จะมีการให้ลิขสิทธิ์อยู่แต่สำหรับในเชิงพาณิชย์ที่เอาไปให้บริการลูกค้าร้านข้าวต้มร้าน
ในการ ครับผม
ผับคาเฟ่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีอีกราคาหนึ่งพร้อมทั้งอุปกรณ์ที่ให้ไปนี่ก็เป็นคนละชุดกัน
สอบถามหน่อยพี่ถ้าสมมุติเนี่ยผมไม่มีแบบไม่มีส่วนร่วมกับทาง
ครับ
CTH
อือฮึ
ผมแบบมีใครก็ไม่รู้
ครับ
มาขายแพ็กเกจให้ผมเนี่ยสอบถามนิดนึงผมมีเพื่อนทำร้านอาหารอยู่
ครับ อ่าฮะ
สมควรแนะนำเพื่อนไหมให้แบบ ติดตั้งได้เลย
คุณปองต้องถามงี้ถ้าเกิดตัวอุปกรณ์ที่มาเนี่ยมันเป็นตัวแทนเขาโดยตรงมันจะมีถูกต้องประทับตามา
กับไม่ถูกต้องไง
กับไม่ถูกต้องเนี่ยอย่าไปเสี่ยงตรงนั้นเพราะว่าไม่คุ้มกับสิ่งที่เราเปิดธุรกิจของเราเนี่ยธุรกิจของเราเนี่ยมันจะอยู่ยาวเอากล่องของใครมาก็ไม่รู้ซึ่งบอกว่าจริงๆใครก็ไปเอามาติดได้เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่เขาขายให้อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับได้ลิขสิทธิ์มาปุ๊บติดกับผมไหม899เราก็ดีใจใช่ไหมเพื่อนคุณก็ดีใจ
ใช่
ติดไปเรียบร้อยแล้ว
และเป็นไงครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่ทีมของฝ่ายตรวจสอบของ CTH เขาลงไปดื่มนะครับไปดื่มตอนเย็นๆแล้วไปเจอเอ้ยของคุณ
เดี๋ยวมีฝ่ายตรวจสอบด้วยเหรอ
มีสิครับท่าน
เฮ้ยอย่างนี้ก็แสดงว่าติดก็ถือว่ามีจุดเสี่ยงอะสิ
มีจุดเสี่ยงเนื่องจากของเรานี้เป็นลักษณะของการโอเพนผู้คนจะมาใครมานั่งก็ได้เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
อ๋ออย่างนี้เอาตรงๆเลยผม
ครับ ครับ
ถามแทน ร้านค้าทั่วๆไปนะครับถ้าสมมติ
อือฮึ ครับ
เรามีการแอบติดตั้ง
โดยที่ผิดประเภท
บริษัทไม่รู้
ใช่
นะครับเสียอะไรไหม
มา ขั้นต่ำที่หลังจาก
ประมาณ 1,000 2,000นะ
ตรวจสอบแล้วเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 500,000 บาท
ฮะ
500,000 บาทคุณปองผมถึงบอกแล้วว่ามันไม่คุ้มกับเรื่องนี้เนื่องจากเราทำธุรกิจร้านค้าเนี่ยเราอยู่ตลอดไปช่างที่ไหนมาก็รู้พี่899ไอ้นู่นนี่นี่ถูกมากเลย
โอ้โห
เราก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วตังค์ <laughs> สิ่งที่คุณต้องทำนะคือรีบไปโทรบอกเขามาเอากลับไปเลย
นั่นแสดงว่าวันนี้ผมต้องรีบไปบอกเพื่อนๆแล้วล่ะครับ
แล้ว นะครับของเราเนี่ยเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนะครับ
คือถ้าเป็นของ CTH ส่งความสุขเนี่ยชัวร์ๆถูกต้องตามกฎหมาย
ชัวร์ๆครับ ถูกต้องครับ
ดีแล้วก็ทีมงาน
ดูได้380ไม่ต้องแอบดูด้วย
โอ้มีลิขสิทธิ์ด้วยของเรา
โอ้ราคานี้คุณไปแอบดูผมว่าก็ไม่ไหวแล้วนะครับเริ่มต้นที่ 1,500 บาท นะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปว่าจะเป็นจอแบบไหนแบบตู้แบบโปรเจคเตอร์นะครับหรือทีวี32 นิ้วก็จะมีราคาไล่เลี่ยกันไปจุดที่2ก็มีซึ่งพวกนี้เนี่ยเราให้บริการแบบนี้ผมว่าถูกใจดีกว่าวันนี้มันลงมาแล้วนะครับราคาเขาลงมาแล้ว
ไม่แพงอย่างที่คุณคิดนะครับอย่างที่บอกว่า
ถูกจะไปเสี่ยงทำไมชีวิตเรา
ไอ้ที่ว่าเคยติดจานสีแดงๆไปเนี่ย
ครับ
ราคาเริ่มต้นที่บ้านผมก็เคยติดอยู่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ
ใช่ครับ
1,500 1,700 2,500 สูงสุด
ใช่ครับ ถูกครับ
แต่วันนี้เริ่มต้นที่350 บาทนะครับสามารถดูได้1คู่เต็มๆทั้งฤดูกาล
ใช่ครับ ถูก
นะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่านะครับถ้าใครอยากจะให้มาสะดวกในการที่จะมารับกล่องนะครับ
ครับ
ผมขอเลยนะครับว่าโทรมาลงทะเบียนก่อนเลย
ใช่ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่าเรามีคำถามของเราแล้วนะครับคำถามของเรา
ถามว่า
ถามว่า คู่ที่ผมชอบเนี่ยคู่ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลเจอกับใคร
ครับ ในวันเปิดฤดูกาลวันที่ 17 สิงหา
ในวัน นะครับ ถ้ารู้นะครับนี่เลย นี่มีร่มสวยๆนะครับ
มาอีกแล้วสปอนเซอร์
ของเราสปอนเซอร์ขอบคุณสักครั้งนะครับบริษัท
หลัก ขอบคุณครับ
Lucky Pen นะครับ
ครับ
ร่มดีๆร่มคุณภาพต้องบริษัท Lucky Pen เลยนะครับต้องมาดูขนาดนี้สวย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 นะครับ5คำถาม5คำ1 คำถาม
ลัคกี้เพนเท่านั้น 5 รางวัล
5รางวัลนะครับ
นะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเวลาหมดเวลากับรายการ Digital Today กับผมปองขวัญดอกกระดล
Digital Today ผมสมยศนามพุทธา
ต้องลำลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจ